สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็ยังคงมาพูดถึงเรื่องราวที่น่าประทับใจ เป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วดีต่อใจจริงๆครับ กับความนิยมความ famous ของนักตบลูกยางสาวไทยของเราที่บราซิล แน่นอนนะครับว่าการไปเก็บตัวเพื่อเตรียมลุยสนามที่ สอง ที่บราซิลนี้เราได้เห็นโมเมนต์มิตรภาพของชาวบราซิลที่มีต่อสาวไทยของเรารัวๆเลยครับคนบราซิลรักทีมไทยของเราจริงๆสำหรับกีฬาวอลเลย์บอลนี้ ซึ่งคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงโมเมนต์ดีต่อใจ ที่ชาวบราซิลขอถ่ายภาพกับเพียวอัจฉราพรคงยศ น้องๆชาวบราซิลท่านนี้ก็ได้ขอเพียวถ่ายภาพครับ แล้วเมื่อได้ถ่ายภาพกับเพียวเสร็จ เธอถึงกับกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจเลยครับ ที่ได้ร่วมเฟรมกับสาวไทยคนเก่งก็น่าจะเป็นขวัญใจของเธอนั่นเองครับ นอกจากนี้ก็มีแฟนๆชาวบราซิลคนอื่นๆที่มาขอถ่ายภาพด้วย เป็นโมเมนต์ที่เห็นแล้วดีต่อใจจริงๆครับ สาวไทยของเราสร้างความสุขไม่ใช่ให้แค่คนไทย แต่สร้างความสุขให้กับชาวโลกจริงๆครับ